สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปี 67 เดินทางมาถึงคิวของชาวมังกรกันแล้วค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยไม่ฟิกซ์นะ เป็นดวงที่เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่นถ้าเกิดคุณมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วดูต่อได้เลย ถ้าเป็นสถานะโสดรอรักเก่าให้ไปดูเป็นดวงรายเดือนนะคะ เพราะว่าในดวงรายเดือนเนี่ยเมย์จะทำนายให้ครบทุกสถานะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดไพ่กันเลยค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนมาจากรายสัปดาห์มาเป็นรายปักษ์เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เวลาไม่พอนะคะ รายสัปดาห์เนี่ยจะหนักไปสำหรับผู้อ่าน ก็เลยต้องกลับมาเป็น 2 สัปดาห์ต่อครั้งก็คือรายปักษ์นะคะกองแรกจะเป็นตัวตนคุณมังกรค่ะ กองที่2ตัวตนของคนรักนะคะ ตรงกลางเป็นบทสรุปนะคะ แพทเทิร์นการเปิดก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ ท้ายสำรับนะคะ Hangman ขึ้นมา คุณมังกรช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ต้องอึดอัด หรือว่าต้องรอคอยนะ สถานการณ์บางอย่างที่คุณไม่พอใจนะคะ อาจจะยังแก้ไขไม่ได้แบบ 100% ยังไงต้องให้เวลาก่อนนะ ในช่วง 2 สัปดาห์แรกของเดือนนี้นะคะ มาดูไพ่คุณค่ะ ส่วนตัวคุณได้ 10 ถ้วยกลับหัว Justice กลับหัวด้วยนะคะ มี 9 ถ้วย แล้วก็มีอัศวินถือกระทากับหัว ไม่น่าแปลกใจนะ เพราะว่าพลังงาน Hangman มันขึ้นมาแล้วตั้งแต่แรกนะคะ 10 ถ้วยยังกลับหัวอยู่ แปลว่าเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงิน ความสมบูรณ์แบบ ความมั่นคง หรือว่าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยตรงเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาเยียวยานิดหนึ่งนะคะ กว่าที่มันจะกลับมาถึงจุดที่คุณพึงพอใจได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามา หรือว่าเป็นเรื่องเก่าๆที่ยังแก้ไขไม่ได้นะคะ หรือคุณอาจจะรอคอยข่าวดีเกี่ยวกับความมั่นคงด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตนะ ต้องให้เวลานะคะ Justice ก็ยังกลับหัวเช่นเดียวกัน ความชัดเจนนะคะ การแก้ไขปัญหาได้ หรือว่าความยุติธรรมเนี่ยก็ยังจะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ คุณถึงจะได้รับสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงของปักแรกเนี่ยไม่ได้จะมีแต่สถานการณ์ที่อึดอัดนะคะ จะมีข่าวดีบางเรื่องด้วย มีความสุขเข้ามาด้วยนะคะ 9 ถ้วย อาจจะไม่สมหวังบางเรื่อง แต่ก็จะสมหวังบางเรื่องนะคะ ดังนั้นก็ไม่ใช่สัปดาห์ แรกที่แย่จนเกินไปเนาะ แล้วก็มีอัศวินถือกระทากับหัวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องใจเย็นไว้ก่อนนะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลานะคะ แล้วก็ไอ้การประสบความสำเร็จหรือว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยมันมาถึงแน่นอนนะ เพียงแค่คุณต้องรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบันให้ได้นะคะ อย่าใจร้อนนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนรักบ้าง มีเด็กถือคทากับหัวนะคะ9คทาอัศวินถือดาบกับหัว แล้วก็มี6คทากับหัว พลังงานไม่ค่อยต่างจากคุณเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้แฟนเนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความใจร้อนด้วย เพราะว่าเวลาที่เขาควบคุมสถานการณ์ไม่ได้อะไรไม่ได้ดั่งใจเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ มีวุฒิภาวะมากนักในช่วงนี้นะคะ อาจจะหงุดหงิดง่ายนะ ตัวคุณเมย์มองว่าน่าจะไม่หงุดหงิดง่ายเท่ากับคนรักนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ถ้ามีอะไรที่เป็นเรื่องซีเรียสนะเบรกไว้ก่อนอย่าเพิ่งพูดคุยนะรอให้พลังงานดีกว่านี้ก่อนนะคะ9คทาขึ้นด้วยเขาทิฐิเยอะนะช่วงนี้อาจจะมีกำแพงในใจที่สูงด้วยค่ะ อย่างที่บอกค่ะไม่แนะนำให้พูดคุยเรื่องเครียดๆกันนะคะ ให้เวลากันก่อน อารมณ์นอกจากจะร้อนแล้วก็ยังฉุนเฉียวด้วยนะคะ อาจจะเผลอพูดอะไรที่ไม่ตั้งใจได้ อาจจะทะเลาะกันแล้วก็จากคำพูดที่รุนแรงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันอาจจะทำให้สถานการณ์มันบานปลายได้ ดังนั้นอยู่ใครอยู่มันนะคะ เขาเนี่ยจะมีเรื่องให้หงุดหงิดได้ตลอดทั้ง2สัปดาห์แรกเลย6คทาก็ยังขึ้นมากับหัวอีกต่างหาก ไม่ว่าเขาจะทำอะไรช่วงนี้มันมักจะมีอุปสรรคขัดขวางนะคะ การเดินทางก็อาจจะเลื่อนหรือว่ามีปัญหาอะไรแบบนี้ แล้วก็การแข่งขันการทำงานต่างๆ ไม่ได้ดั่งใจนะ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างสภาพแวดล้อมรอบๆตัวของคนรักอะ่ะมันไม่ค่อยดีนะคะ เมย์ก็อยากจะแนะนำว่าช่วงนี้เราต้องอยู่กับตัวเองให้มากแล้วก็ต้องใจเย็นทั้งสองฝ่ายนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะ มาใบแรกเนี่ย4คทาขึ้นมากับหัว ความมั่นคงยังต้องให้เวลานะคะ ต้องรอคอย โดยเฉพาะใครที่ถามหา commitment ให้เวลากันก่อน ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมเลย ที่จะมาคุยเรื่องซีเรียสเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเลื่อนสถานะนะคะ อย่างไรก็ตามในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมี6เหรียญก็หมายถึงว่าคุณยังมีความจริงใจต่อกัน ยังมีความรักที่บริสุทธิ์ใจต่อกันไม่ได้หวังอะไรตอบแทน เพียงแต่ว่าสถานการณ์อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยกับความรัก romance นะคะ ตรงนี้ก็เบาใจได้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความจริงใจนะ พลังงาน Devil นะคะ มันจะมีสถานการณ์ที่แบบทำให้เรารู้สึกแย่ๆเข้ามาเป็นสภาพแวดล้อมอ่ะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็คือให้โฟกัสที่เรื่องของตัวเองแก้ปัญหาส่วนตัวของตัวเองของในแต่ละฝ่ายนะคะ อย่ามาเพิ่มปัญหาเรื่องของความรักให้มันกระทบต่อชีวิตให้มันหนักกว่าเดิมนะคะ ก็คือปล่อยวางไปเลยเรื่องความสัมพันธ์ มันมีโอกาสจะโมโห จะพูดจาไม่ดีต่อกันได้ง่ายนะคะ อย่างที่เมย์แนะนำพลังงาน Hierophant อันนี้ยังดีนะ ก็คือท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะอาศัยความเป็นผู้ใหญ่ในตัวคุณมังกรเองเนี่ยแหละค่ะ คุมสถานการณ์ได้นะคะ คุณจะสามารถเอาชนะพลังงานด้านมืดก็คือ The Devil ได้ เพราะว่าตัวคุณเนี่ย มีพื้นฐานคือเป็นคนธาตุดินอยู่แล้ว มีความหนักแน่น เมย์มองว่าคุณเนี่ยท้ายที่สุดจะเอาชนะอารมณ์ตัวเองได้ ส่วนคนรักเนี่ยถ้าเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ต้องปล่อยเขาไปก่อน ก็ต้องให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางนะคะ ก็ต้องให้กำลังใจทั้งคุณแล้วก็คนรักเลยนะ พลังงานมันค่อนข้างจะ challenge นะคะในปักษ์แรกนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะคะ มีพลังงาน Keep an Open Mind นะคะ มี Easier for you to Love แล้วก็ Honeymoon เราต้องเปิดใจให้กว้างนะคะ ยอมรับในสถานการณ์ที่มันเป็นในปัจจุบัน ยอมรับในตัวตนของกันและกันนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักตรงๆ ก็ คนรักของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบในแบบที่เราต้องการแบบ 100% ถ้าเรายังมีความรักแล้วก็อยากไปต่อเนี่ย เราก็ต้องยอมรับความจริงตรงนั้นให้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือต้องเป็นความรู้สึกนึกคิดของทั้งสองฝ่ายด้วย เขาก็ต้องยอมรับตัวตนเราได้ด้วยนะ It is safe for you to love นะคะ มันยังปลอดภัยที่จะไปต่อ ถึงแม้ว่าช่วงนี้อุปสรรคมันเยอะก็ตามนะคะ แล้วก็มีพลังงานฮันนีมูนด้วย เร็วๆนี้เดี๋ยวสถานการณ์โดยรวมมันก็จะดีขึ้น กลับมามีความสุขเหมือนเพิ่งรักกันใหม่ๆนะคะ ก็รับพลังงานบวกไปได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำต่อนะคะ แต่มองดูแล้วเนี่ยปัญหาที่ว่ารุมเร้าเข้ามาไม่น่าจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ตรงๆนะคะ ทั้งสองฝ่าย เมย์มองว่าน่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวของคุณหรือว่าของคนรักนะคะ There's something better นะคะ forgiveness แล้วก็ if you believe ไพ่ดีนะ คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นนะคะ if you believe อะมันก็คือว่าถ้าเรามองโลกในแง่บวก เรามีความเชื่อมั่นในตัวคนรักในตัวเรา แล้วก็ในจักรวาลในรักแท้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะลงเอยได้ด้วยดีนะ คืออย่าคิดลบนะคะ มีพลังงาน forgiveness ด้วย แล้วก็มีอะไรที่แบบมันอาจจะผิดจะพลาดกันไปแล้วในอดีตเนี่ย ก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ให้อภัยตัวเองด้วยถ้าเราเป็นฝ่ายที่ทำผิดนะ เราจะได้อยู่ในปัจจุบันได้ แล้วก็ก้าวขาออกไปสู่อนาคตที่มันจะดีขึ้นได้นะคะ อย่ายึดติดกับอะไรที่มันเป็นเรื่องในอดีตที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ there is something better ก็คือว่า ในอนาคตเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ดีกว่าปัจจุบันเข้ามานะคะ อุ่นใจได้นะ มันจะดีขึ้นนะคะ พูดง่ายๆ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคำทำนายนะคะ โดยการเปิดไพ่ Love Message นะคะ Love Message เนี่ย แค่ใบเดียวนะ ขอไพ่หนึ่งใบนะคะ โอเค ไพ่ที่ได้นะคะ Friendship Nurture the bonds of friendship within your relationship and your love life will dramatically improve ก็เขาบอกว่าให้เราอะนะคะทนุถนอมความรู้สึกที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันเนี่ยระหว่างตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณนะคะ มันจะทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ก็คือว่า นอกจากจะเป็นคนที่รักกันในแบบ romance แล้วเรายังจะต้องเป็นเพื่อนกันให้ได้ด้วย อย่างที่เมย์บอกอะนะ ต้องยอมรับในตัวตนของกันและกันในแบบที่เป็นนะคะ เป็นเพื่อนกันให้ได้ก่อนถึงจะเป็นคนรักได้นะ อันนี้เราได้ยินบ่อยมากนะคะ ก็หวังดีต่อกันนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน คิดดีต่อกัน ทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ อย่าไปคิดแต่เรื่องของการอยากเอาชนะค้าขานกันนะคะ ก็เป็นแมสเซจจากจักรวาลนะ วันนี้ขอบคุณชาวมังกรแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคำทำนายของเมเม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับท่านไหนอยากดูส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยที่ขึ้นให้ข้างล่างนะคะ รวมถึงใครที่สนใจหินมงคลด้วยนะคะ ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ส่งเสริมการงานการเงินมีหมดทุกอย่าง ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ เมเม่เป็นคนตอบคำถามเองนะ ก็เป็นหินแท้เกรดดีนะคะ ราคาย่อมเยานะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้ามาเพิ่มแล้วนะคะสำหรับหินเมตตามหานิยมหรือว่าหินส่งเสริมความรักนะคะ อย่าง rose quartz นะคะ มีทั้งหมด 3 แบบนะคะ ตอนนี้มี 14 มิลนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ มี 9 มิล สวยมากค่ะ แล้วก็ 8 มิล ที่จะมีรูปร่างพิเศษนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อได้เลยนะคะ LINE chayo_stone นะคะ